ผมเชื่อว่าโครงการนี้จะทำให้สมาชิกสามารถพึ่งพาตนเองได้ในที่สุด และเมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาพวกเขาก็จะนึกถึงสหกรณ์ของเราก่อนเสมอ
เพราะรากฐานสำคัญของสหกรณ์คือการที่สมาชิกกินดีอยู่ดีมีความเป็นธรรม และมีสันติสุข การส่งเสริม และช่วยเหลือให้สมาชิกสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนตามอุดมการณ์ของสหกรณ์ จึงถือว่าเป็นแนวคิดริเริ่มของโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์ของสหกรณ์การเกษตร กันทรวิชัยอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเส้นทางความสำเร็จของโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์ของสหกรณ์การเกษตร กันทรวิชัยจำกัดกันครับ
ครับก็เริ่มแรกนะครับ ผมนี่ในตำแหน่งสินเชื่อนะครับโครงการออมนี้ จุดกำเนิดมาจาก การจุดประกายความคิดของ 08 หรือศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีเรียกสั้นๆว่า 08 ที่มาจุดประกายความคิด ในการทำการออม จนเกิดเป็นโครงการซึ่งแต่งเรื่องแรกก็คือ โครงการนี้จะไม่ได้ชื่อโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์ซึ่งเอามาแต่งขึ้นใหม่เพราะว่าเรายังจะทำการบ้านอยู่ ว่าเราต้องทำยังไง เพราะว่าการออมของเราเนี่ยถ้าพูดแบบพื้นๆเนี่ยครับถ้าพูดแบบที่ภาษาบ้านๆเราที่รู้จักกันก็คือการเอาเงินมาออม แต่เราจะมีข้อคิดข้อแตกต่างกับ การออมทั่วๆไปได้ยังไง นะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็คือตั้งแต่พ.ศ. 2561 หรือประมาณ 5-6 ปี ที่แล้วนะครับที่ 08 เข้ามาส่งเสริมนั่นคือตัวจุดประกายเลย
ยอดเงินออมที่สมาชิกสหกรณ์สามารถออมได้และนำมาเพื่อใช้ในการร่วมทำธุรกิจกับสหกรณ์ เช่นการชำระหนี้การฝากเงิน และการถือหุ้นเพิ่มกับสหกรณ์ ซึ่งก็ส่งผลให้สหกรณ์มีทุนเรือนหุ้นและเงินรับฝากจากสมาชิกเพิ่มมากขึ้น ยอดเงินออมปี 2566 2,944,135.27 บาท ยอดเงินออมปี 2567 9,652,869.55 บาท
ดิฉันนางดุษฎีเขื่อนหมันค่ะ ตำแหน่งผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัยค่ะ ค่ะสหกรณ์ของเรานะคะก็คือนำเงินออมจากสมาชิกอะค่ะ ก็คืออันดับแรกเราต้องถามสมาชิกก่อนว่าสมาชิกจะทำอะไรอันดับแรก แต่เราก็แนะนำก็คือถ้าสมาชิกของเรามีหนี้เราก็จะเน้นให้ชำระหนี้ก่อนค่ะ แล้วอันดับที่2ก็คือในการซื้อหุ้นเพิ่มค่ะ แล้วก็เงินฝากค่ะตามลำดับอะค่ะ ทางสหกรณ์คาดการณ์ว่าอยู่ประมาณ 50% นะคะของปี 31 มีนา 68 ค่ะ คือเราคาดการณ์ว่าจะลดทุนภายนอกค่ะ แล้วก็นำเงินมาบริหารทุนภายในของเราค่ะ เราจะผลักดันโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง เพราะตั้งแต่มีโครงการนี้สหกรณ์เราได้รับความเชื่อมั่นจากสมาชิกมาโดยตลอด ทำให้สมาชิกลงทุนหุ้นภาคสมัครใจเพิ่มขึ้นค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของการขับเคลื่อนโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์ของสหกรณ์การเกษตร กันทรวิชัยจำกัดครับ เพราะสหกรณ์แห่งนี้ยังเชื่อมั่นในอุดมการณ์และหลักการทำงานของสหกรณ์จึงทำให้สหกรณ์ยังคงเป็นความหวังของสมาชิกและชุมชนต่อไปสวัสดีครับ